เดินอย่างมีสติ เดินกลับบ้านในใจ การเดินเป็นสิ่งที่ทุกคนทำเป็นประจำในชีวิตประจำวัน เราเดินจากบ้านไปที่ทำงาน เดินไปซื้อของ เดินเพื่อออกกำลังกาย แต่บ่อยครั้งการเดินเป็นเพียงการเคลื่อนไหวของร่างกาย โดยที่ใจล่องลอยไปกับความคิด ไม่เคยตระหนักถึงการก้าวแต่ละก้าวที่กำลังเกิดขึ้น หากสังเกตให้ดี จะเห็นว่าในขณะที่ร่างกายก้าวไปข้างหน้า ใจกลับไม่ได้อยู่ตรงนั้น ใจอาจกำลังวนเวียนอยู่กับอดีต หรือเร่งเร้าไปข้างหน้ากับอนาคต ทำให้แม้ร่างกายจะเดิน แต่ใจกลับไม่เคยได้พัก ธรรมะสอนให้เห็นว่า การเดินอย่างมีสติไม่ใช่เพียงการฝึกสมาธิ แต่เป็นการเดินกลับบ้านในใจ บ้านในที่นี้ไม่ได้หมายถึงที่อยู่อาศัยที่มีกำแพงและหลังคา แต่หมายถึงความสงบ ความมั่นคง และความเป็นอิสระภายในใจ บ้านคือที่ที่เราไม่ต้องเสแสร้ง ไม่ต้องแข่งขัน ไม่ต้องต่อสู้ แต่ได้พักจากความวุ่นวาย และกลับมาอยู่กับความจริงแท้ของชีวิต การเดินที่ไร้สติ การเดินโดยไม่มีสติ ร่างกายอาจกำลังเคลื่อนไหว แต่ใจกลับเร่ร่อนเหมือนคนไม่มีบ้าน บางครั้งใจเต็มไปด้วยความกังวลเกี่ยวกับสิ่งที่จะเกิดขึ้น บางครั้งใจถูกความเสียใจในอดีตดึงรั้งเอาไว้ ก้าวเดินแต่ละก้าวจึงเต็มไปด้วยความหนักอึ้ง ไม่ใช่เพียงร่างกายที่เหนื่อย แต่ใจเองก็เหนื่อยยิ่งกว่า การเดินอย่างมีสติกลับมาอยู่กับปัจจุบัน แต่เมื่อเดินอย่างมีสติ ทุกก้าวคือการพาใจกลับมาอยู่ตรงนี้ ไม่ปล่อยให้ใจล่องลอยไปไหน เพียงแค่รู้ว่ากำลังก้าวเท้าออกไป รู้ว่ากำลังยกเท้าขึ้น รู้ว่ากำลังเหยียบลง ความรู้ตัวเช่นนี้ทำให้ใจหยุดเร่ร่อน และกลับมาสัมผัสความจริงที่อยู่ตรงหน้า ทุกก้าวกลายเป็นการกลับบ้าน กลับมาหาตัวเอง บ้านในใจคือความสงบที่แท้จริง เมื่อใจอยู่กับก้าวเดินอย่างแท้จริง จะเกิดความสงบคล้ายกับการกลับถึงบ้าน แม้รอบตัวอาจยังเต็มไปด้วยผู้คน รถราหรือเสียงดัง แต่ใจกลับพบความมั่นคงจากภายใน เพราะบ้านที่แท้ไม่ได้อยู่ข้างนอก แต่อยู่ในใจที่รู้จักกลับมาอยู่กับปัจจุบัน บ้านในใจคือที่ที่เราสามารถพักจากความกังวลและความเร่งรีบได้ เดินเพื่อปลดปล่อย ไม่ใช่เดินเพื่อหนี บางครั้งคนเลือกจะเดินเพื่อหนีปัญหา แต่การเดินอย่างมีสติไม่ใช่การหนี แต่คือการเผชิญหน้ากับความจริงทีละก้าว ขณะที่เดินใจจะค่อยๆคคลายความตึงเครียด คลายความโกรธ คลายความเศร้าที่แบกมา เหมือนการวางก้อนหินหนักที่เคยถือไว้ การเดินเช่นนี้จึงเป็นการปลดปล่อยไม่ใช่การกดทับ การเดินกับธรรมชาติ หากได้เดินอย่างมีสติท่ามกลางธรรมชาติ เช่นเดินบนหญ้า ฟังเสียงนก หรือสัมผัสสายลม จะยิ่งทำให้ใจกลับสู่บ้านภายในได้ง่ายขึ้น เพราะธรรมชาติไม่ตัดสิน ไม่เร่งรัด แต่เป็นเหมือนมิตรที่เงียบสงบ คอยโอบอุ้มให้ใจค่อยๆคคลายจากความวุ่นวาย เมื่อนั้นทุกก้าวเดินไม่เพียงเป็นการเคลื่อนไหว แต่เป็นการสื่อสารกับโลกและกับตัวเองในเวลาเดียวกัน เดินอย่างมีสติในชีวิตประจำวัน ไม่จำเป็นต้องรอไปป่าเขาหรือสถานที่สงบ เราสามารถเดินกลับบ้านในใจได้ทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นการเดินจากห้องหนึ่งไปอีกห้องหนึ่ง เดินขึ้นบันไดหรือเดินไปตลาด เพียงแค่มีสติรู้ตัว ทุกก้าวก็กลายเป็นการพักใจจากความเร่งร้อน การกลับบ้านในใจจึงไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่เป็นสิ่งที่ทำได้เสมอ ผลของการเดินกลับบ้านในใจ เมื่อใจคุ้นชินกับการเดินอย่างมีสติ จะพบว่าความเหนื่อยล้าลดลง แม้ร่างกายยังทำงานหรือเผชิญปัญหา แต่ใจไม่ถูกกดดันเหมือนเดิม ความสงบที่เกิดขึ้นจากการกลับบ้านในใจ จะกลายเป็นพลังให้เผชิญกับชีวิตได้อย่างมั่นคง ไม่หวั่นไหวง่ายต่อเหตุการณ์ภายนอก